สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่กำลังเข้ามาชมช่องแมวจรนอนกระบี่ สำหรับท่านที่คอยถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยน้องแมวจร สิบเจ็ด ชีวิตที่ป่วยนะคะ ตอนนี้ตีวงมาแคบมากแล้วค่ะ มีเหลือแค่เพียง สี่ ชีวิตเท่านั้นนะคะที่ อาการหนักนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในระยะเวลา สามวันสามคืนที่ผ่านมาค่ะ แต่คลิปนี้จะขออนุญาตนำพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งความเดือดร้อน ลำบาก และความอดทนของบ้านที่รักแมวจรด้วยหัวใจจริงๆหนึ่งบ้าน จากจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องราวจากป้าสุภาพ ซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าภาพและเสียงจริงจากทางบ้านได้ส่งมา หากมีภาพที่สั่นไหว เสียงที่ขาดหายบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณภาพและเสียงจากคุณซา ผู้มีความปรารถนาดีกับบ้านแมวจรสมุทรสาคร
อีกหนึ่งบ้านนะคะที่
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
รอความช่วยเหลือ ลำบากแล้วก็เดือดร้อน พอดีคุณป้า ไม่มี เพิงไม่มีบ้านให้แมวอยู่นะคะ ก็คือเลี้ยงระบบปิดนะคะ แต่ว่าแมวแต่ละตัวจะอยู่กรงแบบนี้นะคะ พอดีคุณป้าอยู่กับลูกสาวสองคน แล้วก็ตกงานช่วงโควิด ก็คือแบบร้านร้านตลาดถูกปิด ป้าเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาด ตลาดโดนปิดเพราะมีคนติดโควิดเยอะนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไร เดือดร้อนแมวก็ต้องกินอาหาร ต้องทรายแมวทั้งหมดเลยก็จะมีสิบ สามสิบตัวนะคะ นะคะ น้องๆสามสิบตัวเนี้ยยังไม่ได้ ไม่ได้ฉีดวัคซีนกันสักตัวเลย เมื่อปีที่แล้วซามา ซามาบริจาคก็คือแบบมาช่วย มาช่วยเรื่องวัคซีน ก็ได้รับแค่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องๆสิบสองตัวที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ ก็มี มีน้องหมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมี ป้ามีแผนจะทำเพิง พักพิงให้เด็กๆตรงนี้นะคะ พอดีไม่มีงบซะก่อน พอดีป้าขึ้นไว้แต่เสาอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นโครงที่ได้ขึ้นเอาไว้ คุณป้าตั้งใจว่าคุณป้าจะ ทำเป็นที่ให้น้องๆอยู่เด็กๆอยู่นะคะ เอ่อ จะกั้น เป็นห้องเป็นที่ให้น้องอยู่เลยตรงนี้ แต่ว่า ตลาดมาปิดซะก่อนป้าก็เลยไม่มีงบทำเด็กๆก็จะต้องเลยต้องอยู่กรงแบบนั้น แล้วก็แบบไม่มีโอกาสได้มาวิ่งเล่นอย่างนี้ ปล่อยวิ่งเล่น ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า จะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้น ป้าไปจับลำบาก ขาป้าก็ไม่ดี ป้าผ่า ผ่าตัด เข่ามาใหม่ๆ ป้ามีโรคประจำตัวเยอะ ป้าอ้วน ก็จะมีบ้าง เพราะว่าซามาทำไว้ช่วงนั้น ซามาช่วยเรื่องทำหมันเนี่ยก็ประมาณ สิบกว่าตัว แล้วเด็กๆโตขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นกรงเนี้ย กรงเนี้ยห้าตัวยังไม่ได้ทำหมันเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะทำแล้ว เพศเมีย น้องจะอยู่อย่างนี้ กระบะทรายมีในกรงพร้อม มีน้ำมีอาหารพร้อมนะคะ กรงก็จะตั้งซ้อนกันนะคะ ซ้อนกันอย่างนี้ค่ะ ชั้นล่างชั้นบนสองชั้น ป้าก็จะใช้ผ้าใบต่อจากระเบียงบ้านลงมานะคะ อย่างนี้กันแดดกันฝนให้น้อง มีผ้ากั้น เนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ กั้นไว้อย่างนี้ อยู่กรงกันหมดเลยไม่ได้วิ่งเล่นนะคะ สามสิบตัว ตายไปด้วยไข้หวัดหัดแมว สิบสอง เหลือ สามสิบ นะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะ ซ้อนกันอย่างนี้ ซ้อนกัน ตั้งซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆ แมวเด็กจะมีสี่ตัว เนี่ยค่ะ อยู่กันแบบไม่ได้วิ่งเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเวลาฝนตกก็จะแบบมีสาดบ้างเงี้ยค่ะ มีแดดมีอะไรอย่างเงี้ย เสี่ยงกับน้องจะเป็นแบบไข้หวัดหัดแมวเนี่ย นี่ก็ตายไปสิบสองแล้วค่ะ นี่ที่เหลือปกติมันสี่สิบสองตัวนะคะ ลูกสาวป้านะคะ ก็อยู่ตรงนี้ด้วย น้องอันนี้ป้าจะทำจะทำเป็นเอ่อเพิงให้แมวอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คุณป้ามีหลายโรคเนาะประจำตัวเนาะ
จ้ะ
ก็มีน้องหมาตัวหนึ่ง โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีก็เลยไม่ไม่มีโซเชียลไม่มี เฟซบุ๊ก นะคะ เพราะว่าน้องได้เอาโทรศัพท์ไปขายรักษาแมว รักษาหมาหนึ่งตัว ด้วยโรคหัดแมวก็เสียชีวิตไปสิบสองตัวนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังติดคุณหมออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ติดคุณหมออยู่หลายที่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ผู้เมตตามีน้ำใจช่วยเหลือน้องและคุณแม่นะคะ แล้วก็เด็กๆอีกสักสามสิบชีวิตค่ะ เดินไม่ไหวอย่างนี้ใครให้อาหารแมวแทนป้า
มีลูกสาวสักคน
อ๋อ คอยช่วย
คอยช่วยดูแล
ดูแลอยู่ เพราะป้าก็ก้มคงไม่สะดวกแล้วเนาะ
อืม
ไม่สะดวก น่ะแมวก็ร้องเสียงดังเนาะ ยังไม่ได้ทำหมันเนาะ หลายตัวเนาะป้าเนาะ
หลายตัว
อืม ดูได้ยินมานี่เลย
อืม อืม
<laughs> ถึงถึงผ่าหัวเข่าค่ะป้า
เข่าเสื่อม
อ๋อเข่าเสื่อมผ่ากี่ข้างคะป้า
ผ่าข้างเดียว
อ๋อยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยเนาะ
อืม
อืมเดินยังไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมป้า
เดินไม่ค่อยสะดวก
แล้วป้าเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
มีเบาหวานความดัน
อืมเป็นหมดเลยต้องทานยาตลอดใช่ไหมคะป้า
ตลอดชีวิต
โอ้โห อดทนสู้ๆนะป้าเนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปป้า กำลังใจเราเยอะไม่ต้องกลัวป้า นี่นะคะน้องไม้ได้แล้วไปซื้อ ตังหนึ่งพันบาทที่ เอฟ ซี ช่วยเหลือเด็กๆมาไปซื้อทรายแล้วก็อาหาร หนึ่งกระสอบนะคะ เมียวเมียว ฝากขอบคุณ เอฟ ซี แทนเด็กๆด้วยนะคะผ่านผ่านน้องไม้นะคะ
เบื้องต้นความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้านป้าสุภาพนะคะ ได้ส่งกำลังทรัพย์ไปซื้ออาหารและก็ทรายแมว ต้องขอขอบพระคุณมากๆ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าหากมีโอกาสจะไปเยี่ยมถึงบ้าน และก็คอยถ่ายคลิปถ่ายภาพส่งมาให้ทางเรา และก็ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เนื่องจากคุณป้ามีเพียงโทรศัพท์ปุ่มกดนะคะ ยังมีแมวจรอีกมากที่ต้องการอาหาร แต่ว่าไม่มีใครรับรู้ เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ ไม่มีโลกโซเชียล ไม่มีคนภายนอกได้เห็นภาพ ขอบคุณในน้ำใจของคุณซา และก็ต้องขอบคุณผู้ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อแมวจรหมาจร รวมถึงสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ เทิดทูนในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับท่านใดที่ประสงค์ช่วยเหลือไม้ได้ขึ้นที่อยู่ไว้ต้นคลิปแล้วนะคะ ไว้เราค่อยมาติดตามเรื่องราวจากทางบ้านแมวจรจังหวัดสมุทรสาครในโอกาสต่อไปค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง พบกันใหม่กับอาการป่วยของน้องแมวจรกระบี่ สิบเจ็ด ชีวิต ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเมตตาและทุกท่านส่งกำลังแรงใจมาให้ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ